สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในเรื่องตารางธรณีกาลในรายวิชาโลก ดาราศาสตร์ และอวกาศม.4 กับครูอุบลดาหลงหนองคูณหรือว่าครูปุ๊กปิ๊กค่ะ
ธรณีกาลก็คือการแบ่งย่อยเหตุการณ์หรืออายุทางธรณีวิทยาตามช่วงเวลาต่างๆ โดยนักธรณีวิทยาได้จำแนกและจัดหมวดหมู่กาลเวลาตลอดอายุขัยของโลกออกเป็นช่วงๆ ตามหน่วยเวลาย่อยๆ ดังนี้ค่ะ บรมยุคเป็นช่วงเวลาที่ใหญ่ที่สุดทางธรณีกาล โดยตลอดช่วงอายุ 4,600 ล้านปีของโลก ประกอบด้วย 4 บรมยุคได้แก่ 1. บรมยุคฮาเดียน 2. บรมยุคอาเคียน 3. บรมยุคโพเทอโรโซอิก 4. บรมยุคฟาเนโรโซอิก ถึงแม้ว่านะคะนักวิทยาศาสตร์จะแบ่งช่วงเวลาในอดีตของโลกออกเป็น 4 บรมยุค แต่เนื่องจากใน 3 บรมยุคแรกนั้นนะคะ พบเฉพาะสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำขนาดเล็ก แล้วก็ไม่มีหลักฐานจากซากดึกดำบรรพ์ปรากฏมากนัก บางครั้งนักธรณีวิทยาจึงเรียกเหมารวมทั้ง 3 บรมยุคนี้ว่า บรมยุคพรีแคมเบรียนค่ะ บรมยุคฟาเนโรโซอิก เริ่มเมื่อประมาณ 545 ล้านปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันค่ะ สืบเนื่องจากนะคะนักวิทยาศาสตร์ค้นพบหลักฐานทางธรณีวิทยาจำนวนมาก จึงสามารถแบ่งย่อยช่วงเวลาของบรมยุคฟาเนโรโซอิกออกเป็น 3 มหายุคค่ะ ได้แก่ 1. มหายุคพาลีโอโซอิก 2. มหายุคมีโซโซอิก และ 3 มหายุคซีโนโซอิกค่ะสำหรับบรมยุคฮาเดียนนะคะจะครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ 4,600 ล้านปีถึง 4,000 ล้านปีค่ะ โดยในช่วงแรกนะคะ โลกมีอุณหภูมิสูงมาก ต่อมาผิวนอกเริ่มเย็นตัวลง ภูเขาไฟเริ่มปะทุจำนวนมาก บรรยากาศเนี่ยนะคะปกคลุมด้วยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และไอน้ำค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบรมยุคอาเคียนนะคะ ครอบคลุมช่วงเวลาตั้งแต่ 4,000 ถึง 2,500 ล้านปี บริเวณผิวโลกก็ยังมีอุณหภูมิสูงมากเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เต็มไปด้วยภูเขาไฟแล้วก็ธารลาวา บรรยากาศประกอบด้วยแก๊สพิษไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ มีเทน แอมโมเนีย แล้วก็ยังไม่มีแก๊สออกซิเจนนะคะ พบสิ่งมีชีวิตจำพวกที่ไม่อาศัยออกซิเจนในการดำรงชีวิต แต่ว่าจะสร้างคลอโรฟิลล์แล้วตรึงแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มาสร้างอาหารด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงทำให้เกิดแก๊สออกซิเจนออกมาสู่บรรยากาศค่ะ ต่อมาก็จะเป็นบรมยุคโพเทโรโซอิกนะคะ โลกเย็นตัวลงจนมียุคน้ำแข็งเกิดขึ้น เปลือกโลกจะมีการผุพังสึกกร่อน จนเกิดตะกอนทำให้ชายฝั่งทะเลตื้นเขิน สโตมาโตไลต์แพร่พันธุ์จนมีความหลากหลายมากขึ้น แล้วก็ลดจำนวนลงเมื่อประมาณ 700 ล้านปีก่อน เริ่มมีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวพวกสาหร่าย แล้วก็สิ่งมีชีวิตชั้นต่ำเกิดขึ้นในช่วงปลายบรมยุคค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมหายุคแรกในบรมยุคฟาเนโรโซอิกนะคะ มหายุคพาลีโอโซอิกหรือมหายุคปฐมชีวิน เป็นมหายุคที่เก่าแก่ที่สุดในบรมยุคฟาเนโรโซอิกค่ะ ประกอบด้วยยุคต่างๆ ดังนี้ค่ะ ยุคแคมเบรียน เริ่มมีสัตว์ที่มีเปลือกแข็งหุ้มตัว เช่น ไทโลไบต์ ไคนอยด์ แกรปโทไลต์ และหอยชนิดต่างๆ เกิดขึ้นค่ะ ยุคออโดวิเชียน เริ่มต้นตระกูลปลาไม่มีครีบ แล้วก็ขากรรไกร ไทโลไบต์จะมีขนาดใหญ่ขึ้น แกรปโทไลต์แล้วก็ปะการัง เริ่มแพร่หลาย มีนอติลอยด์ขนาดยักษ์เกิดขึ้นค่ะ ยุคไซลูเรียน จะมีปลาทะเลและสัตว์ทะเลหลากหลายสายพันธุ์เกิดขึ้น แล้วก็เริ่มมีพันธุ์ไม้ปรากฏขึ้นค่ะ ยุคดิโวเนียนถือว่าเป็นยุคของปลานะคะ จะมีการกำเนิดปลาฉลาม เริ่มมีสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและแมลงที่อยู่บนพื้นดินเนี่ยเกิดขึ้น ยุคคาร์บอนิเฟอรัสจะมีเฟิร์นขนาดยักษ์ แล้วก็ป่าไม้เริ่มเจริญเต็มที่ เริ่มมีสัตว์เลื้อยคลานเกิดขึ้นค่ะ ยุคเพอร์เมียน สัตว์เลื้อยคลานมีหลากหลายสายพันธุ์ขึ้น ไทโลไบต์เริ่มสูญพันธุ์ แล้วก็เริ่มมีแมลงปีกแข็งเกิดขึ้นค่ะ ต่อมาก็จะเป็นมหายุคมีโซโซอิกหรือมหายุคมัชฌิมชีวินนะคะ อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 257 ถึง 66 ล้านปีก่อน แบ่งออกเป็น 3 ยุคดังนี้ค่ะ ยุคไทรแอสซิกนะคะ จะเป็นยุคที่มีไดโนเสาร์เกิดขึ้นครั้งแรก จากนั้นก็จะเป็นยุคจูราสสิก ไดโนเสาร์เพิ่มจำนวนมากขึ้น พบนกและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครั้งแรกค่ะ ยุคครีเทเชียสเริ่มมีพันธุ์ไม้ดอก หอยน้ำจืดแพร่หลาย ตอนปลายยุคไดโนเสาร์และแอมโมนอยด์เริ่มสูญพันธุ์ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมหายุคซีโนโซอิกหรือมหายุคนาวชีวิน อยู่ในช่วงเวลาประมาณ 66 ล้านปีก่อนจนถึงปัจจุบันค่ะ เป็นมหายุคที่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและไม้ดอกเจริญมาก แบ่งออกเป็น 3 ยุคเช่นกันค่ะ ยุคพาลีโอจีน สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีการเพิ่มจำนวนและมีวิวัฒนาการมากขึ้น มีต้นตระกูลม้า สัตว์มีกีบ และช้าง เริ่มมีหมูและลิงค่ะ ยุคนีโอจีน พบสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดใหญ่และมีลักษณะซับซ้อน เริ่มพบลิงเอปที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์เกิดขึ้น ยุคควอเทอร์นารีนะคะ เริ่มมีมนุษย์เกิดขึ้น และมีช่วงเวลามาจนถึงปัจจุบันค่ะ จะเห็นได้ว่านักวิทยาศาสตร์ใช้การเปลี่ยนแปลงทางธรณีวิทยา และวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิต มาแบ่งขอบเขตเวลาในมาตรธรณีกาล เช่น การปรากฏตัวและการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตจำนวนมาก ตัวอย่างนะคะ การชนของอุกกาบาตขนาดใหญ่ทำให้เกิดการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ และในช่วงนี้ก็มีการเริ่มต้นของการแพร่กระจายพันธุ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม เกิดขึ้นในช่วงเวลารอยต่อระหว่าง มหายุคมีโซโซอิก กับมหายุคซีโนโซอิก ดังนั้นนะคะ ตารางธรณีกาลจึงเป็นเครื่องมือสำคัญสำหรับเป็นมาตรในการบอกช่วงเวลาทางธรณีวิทยาได้ค่ะ นักเรียนก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ กับตารางธรณีกาล ต่อมาก็จะมาตะลุยโจทย์กันสักข้อ 2 ข้อก่อนจบคลิปนี้ค่ะ ข้อ 1 นะคะ เมื่อพิจารณาตั้งแต่ยุคแคมเบรียนจนถึงปัจจุบัน วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโบราณในช่วงเวลาใดที่มีการสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตมากสุด ตั้งแต่ยุคแคมเบรียนจนถึงยุคปัจจุบัน วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตโบราณ มีการลดจำนวนของวงหลายช่วง จากกราฟของซากดึกดำบรรพ์ที่ค้นพบ โดยเทียบกับมาตรธรณีกาลพบว่า ในช่วงรอยต่อระหว่างยุคเพอร์เมียนกับไทรแอสซิก มีจำนวนวงลดลงมากที่สุดค่ะ ดังนั้นข้อนี้นะคะจึงตอบข้ององูค่ะ ต่อมาข้อที่ 2 นะคะ ช่วงเวลาทางธรณีกาลช่วงใดที่มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกิดขึ้น สำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะคะ เริ่มเกิดขึ้นในช่วงมหายุคซีโนโซอิก ยุคนีโอจีน สมัยไพโอจีน ซึ่งอยู่ในช่วงเวลาประมาณ 2.5 ถึง 5.3 ล้านปี ข้อนี้ตอบข้อกอไก่ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเกิดขึ้นที่มหายุคซีโนโซอิกค่ะ
และนี่ก็คือความรู้เกี่ยวกับตารางธรณีกาลที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ อย่าลืมกลับไปทำโจทย์แล้วก็กลับมาทบทวนเนื้อหากันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ